สวัสดีมิตรรักนักช็อปนักแชร์ทั้งหลายวันนี้แย้มมีแอปดีๆมาบอกต่อที่ยิ่งช็อปยิ่งแชร์ก็ยิ่งได้นั่นก็คือแอปยูพิกยิ่งช็อปก็ได้เงินยิ่งแชร์ก็ได้เปอร์เซ็นต์เห็นไหมช็อปแชร์ที่อื่นธรรมดาไปเลยจ้ายูพิกเนี่ยนอกจากจะได้สินค้าดีราคาดีแล้วยังได้เงินคืนด้วยว้ <c oughs> ช่องจัดประหยัดจ่ายขนาดนี้มิตรรักนักช็อปจะรอช้ายอยู่ใหญ่ต้องรีบเป็นดาวโลดกันเลย ในแอปเนี่ยก็จะมีสินค้ามากมายหลายประเภทรวมไปถึงสินค้าแบรนด์ดังชั้นนาขึ้นห้างที่พวกเรารู้จักกันเลยแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นดีๆด,ดิวเด็ด,ด,ดในแต่ละวนันให้พวกเราได้จับจ่ายใช้สอยกันอย่างสนุกสนานแต่เราจะได้อะไรมากกว่านั้นถ้าเราเป็น y ูพิกเก้ การเป็นยูพิกเกอร์เนี่ยนะเราจะได้รับสิทธิพิเศษมากกว่าคนธรรมดาทั่วไปจ้ะไม่ว่าจะเป็นสินค้าราคาพิเศษหรือว่าได้แคชแบ็กเงินคืนแต่ท่านั้นไม่พอนะจ๊ะถ้าสมมติว่าเราแชร์ลิงก์สินค้าที่เราซื้อลงไปในช่องทางโซเชียลมีเดียของเราแล,แล้วแล้วมีเพื่อนของเรามากดซื้อสินค้าจากลิงก์ของเราเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นด้วยโอ้ไก๊อดนอกจาก็ได้เงินเรย อยากเป็นยูพิกเกอร์กันแล้วลสิขั้นตอนง่ายๆนะคะให้ไปดาวน์โหลดแอปยูพิกก่อนเลยหลังจากนั้นลงทะเบียนง่ายมากด้วย l i ล e Facebook หรือเบอร์มือถือของเราแล้วเราก็ซื้อสินค้ายูพิกชอยจากแอปซึ่งเราจะได้สินค้ายูพิกช i อยในราคาพิเศษด้วยแล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้อัปเกรดตัวเองเป็นยูพิกเกอรทันทีเหนื่นเหรอคะเหนื่อยเล่นใหญ่เกิน แล้วตอนนี้นะคะเยจจะมาบอกกันแบบละเอียดเจาะลึกกันไปเลยนะคะว่าการเป็นยูพิเกอร์เนี่ยดียังไงบ้างช้อป <Shop S 1> คุม้มเมื่อลงทะเบียนเป็นสมาชิกยูพิเกอรแล้วช้อปกับยูพิกก็รรับเงินคืนได้เลยมันคุ้มตรงนี้แหละแกไม่ต้องเสียค่ารถค่าน้ํามันแค่สั่งของออนไลน์นอนรอสบายๆยอยู่ที่บ้านขอมาส่งปุ๊บแล้วก็ยังได้รับเงินคืนอีกเพิ่มรายได้ เมื่อลงทะเบียนเป็นสมาชิก UP i c k เ er, กแล้วเราแชร์สินค้าลงไปในช่องทางโซเชียลมีเดียของเราแล้วเพื่อนของเราเดี่ยมากดซื้อสินค้าจากงก้ของเราเราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นจาก UP i c k โ oh อ้โ oh. หเนี่ยยิ่งแชร์มากเท่าไหร่ยิ่งเพิ่มโอกาสในการทำรายได้มากขึ้นเท่านั้นแล้วก็ยังทำได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยจ้า ไม่ต้องสต๊อกของไม่ต้องไปเช่าโกดังใหญ่โตเพื่อสต๊อกของเลยนะจ๊ะแล้วก็ไม่ต้องมาวุ่นวายเรื่องการส่งของด้วยเพราะว่าพี่ยูพิเขาจัดการให้หมดจ้าเรามีหน้าที่ช้าๆชาชอย่างเดียว